กระทรวงสาธารณสุขนะคะก็มีนโยบายในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
ครับ
แบบ walk in นะคะบรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยทีเดียวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จังหวัดตราดกันก่อนนะคะที่นี่ค่ะเขาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มแรกนะคะให้กับประชาชนทั่วไปโดยไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าเนื่องในวันมหิดลค่ะ ที่บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดตราดนะคะโรงพยาบาลตราดก็ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอฉีดวัคซีนค่ะเป็นซิโนแวคนะคะเข็มแรก 2,000 โดสให้กับกลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไปเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกหรือว่าวันมหิดลนะคะโดยมีอาสาสมัครเหล่ากาชาดจังหวัดตราดปฏิบัติงานร่วมกันกับจิตอาสา 904 เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขนะคะร่วมกันมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในครั้งนี้นะคะยังคงใช้สูตรก็คือสูตรไข้เข็มแรกเนี่ยก็จะเป็นซิโนแวคเข็มที่2เนี่ยจะเป็นแอสตราในส่วนของแอสตราเนี่ยจะฉีดในวันที่
อืมครับ
18 ตุลาคมนับแล้วนะคะก็วันที่ 18 เดี๋ยว 2,000 โดสนี้นะคะ 1,000 คนนะคะ
อืม ครับ
2,000 คนก็จะมาฉีดอีกในวันที่ 18 เช่นเดียวกันกับที่ชลบุรีคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่นั่นกันบ้างนะคะคุณสุรเชษฐ์ศรีสำอางนายกเทศมนตรีตำบลเหมืองนะคะก็นำประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลเหมืองนี่แหละค่ะมาฉีดวัคซีนแต่ว่าที่นี่เขาใช้ยี่ห้อชิโนฟาร์มนะคะหลังจากที่ได้รับการจัดสรรมาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
อ๋อ
5,500 โดสมาฉีดให้กับประชาชน 2,750 คน โดยฉีดเนี่ยจะทำการฉีดกันวันละ 1,000 คนเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะเป็นการเว้นระยะห่างไม่ให้ประชาชนเนี่ยมาแออัดมากจนเกินไป คุณปรีชาแซ่ซื้อปลัดเทศบาลตำบลเหมืองบอกว่าสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่มีทั้งหมดเนี่ย3คนแล้วก็มีกลุ่มเสี่ยงอยู่จำนวนหนึ่งทางเทศบาลนะคะลงพื้นที่ไปดูแลอย่างดีส่วนการฉีดวัคซีน 1,000 คนนั้นนะคะก็จะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนกับทางเทศบาลตำบลเหมืองแล้วก็มีส่วนหนึ่งได้รับการฉีดมาแล้วจากที่โรงงานเพราะว่าในพื้นที่ก็มีโรงงานอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันก็คาดว่าในพื้นที่เนี่ยทำการฉีดวัคซีนไปแล้ว
อืม
50% จากจำนวนประชากรในพื้นที่ 10,000 คนถือว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับยอดของการฉีดวัคซีนในพื้นที่ค่ะ
ครับ